เฮลิคอปเตอร์จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็บินลงตักน้ำบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยแม่สลาบในภารกิจดับไฟป่า 2 จุด ควบคู่ไปกับการปฏิบัติงานภาคพื้นดินของเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติสารวินตำบลแม่ยวมอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนล่าสุดพบว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั้นมีจำนวนจุดความร้อนวันที่ 26 มีนาสูงที่สุดในประเทศ 205 จุดค่ะค่าฝุ่น PM 2.5 แบบรายชั่วโมงก็สูงที่สุดในประเทศ 166 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ที่จังหวัดลำปางไฟป่าบริเวณผืนป่าลำห้วยแม่ปอบ้านอ้อตำบลสันดอนแก้วอำเภอแม่ทะซึ่งเป็นจุดที่ไม่ปรากฏข้อมูลการตรวจพบจุดความร้อนแต่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเวียงโกไสก็ลาดตระเวนพบ จุดนี้เจ้าหน้าที่และชาวบ้านนั้นต้องแบกอุปกรณ์ดับไฟป่าแล้วก็ปีนป่ายหน้าผาหินสูงจัน ขึ้นไปดับไฟค่ะบางจุดก็เป็นช่องหุบเหวมีลมพัดรุนแรงเปลวไฟพุ่งเข้าใส่เจ้าหน้าที่ทำให้ต้องใช้ความระมัดระวังตลอดเวลา และก็ต้องมีการทำงานกันเป็นทีมค่ะเพราะว่าต้องมีคนคอยแจ้งเตือนอันตรายจากเปลวไฟแล้วก็สภาพพื้นที่อยู่ตลอดเวลาด้วยค่ะ นายชัชวาลฉายบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางก็ระบุว่าช่วงนี้จุดความร้อนเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับหลักสิบจากต้นเดือนมีถึงหลักร้อยก็ถือว่าลดลงไปมากค่ะจากนโยบายการปิดป่าแล้วก็ขอให้ประชาชนนั้นช่วยแจ้งเบาะแสการลักลอบเผาซึ่งก็สามารถจับกุมคนเผาป่าได้แล้ว2ราย